สิ่งที่คุณควรรู้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คุณเรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัย พยายามที่จะทำให้ตัวเองจบการศึกษาในระดับขั้นสูงๆ คุณทำงานหาเงินมากๆ คุณมีทรัพย์สินมากมายใหญ่โต สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะครับ คุณต้องการอะไร หลายคนบอกว่าเนี่ยแหละคือหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสุขในชีวิต มาลองฟังการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด การวิจัยนี้เป็นการวิจัยที่ใช้ระยะเวลายาวนานที่สุด เขาได้นำบุคคลมาทำการวิจัยทั้งหมด 724 คน ได้มาทดสอบความพึงพอใจในการที่ใช้ชีวิตในด้านต่างๆ เขาทำการทดลองและทดสอบทุกๆ 5 ปี เพื่อที่จะบันทึกความพึงพอใจ จนกระทั่งเหลือ 60 คนสุดท้าย ที่เขาเองยังคงมีชีวิตอยู่ เมื่อทดสอบไปแล้ว ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ ตำแหน่ง หน้าตา ฐานะทางสังคมอย่างไรก็ตาม ล้วนแต่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเขาเลย เขาตอบเป็นเสียงเดียวและทำนองเดียวกันว่า สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีของเขากับบุคคลรอบข้างนั่นเอง ในปัจจุบันนะครับ ทุกคนต่างมุ่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายที่บอกว่าความสุขของชีวิต จนละเลยความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบข้างนั้นไป จนกระทั่งทำให้เราเองเนี่ยอาจจะในชีวิตนี้ยังไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงเลยก็ได้ เราลองหวนกลับมาดูความเปลี่ยนแปลง ดูการร้องขอ ดูความต้องการของคนรอบข้างสิครับว่า เขาอยากให้เราเป็นอะไร เขาอยากให้เราทำสิ่งใดให้เขา นั่นแหละครับ เมื่อเราทำได้ แล้วเขาก็จะทำให้เรา และเราเองก็จะมีความสุขที่ดีในความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบข้างนี่เอง ความสุขเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย อยู่แค่รอบข้างเท่านั้นเอง ถ้าเราทำได้ คุณก็คือผู้โชคดีคนหนึ่ง ที่จะมีคนที่รักคุณอย่างจริงใจ โดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น นี่แหละครับ หนทางที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่แท้จริง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ